วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการสุ่มวงแหวนเวท mage carry เนี่ยให้จนได้สกินถาวรนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า วงแหวนเวทที่เราสุ่มกันวันนี้จะได้เป็นสกินอะไรบ้างนะ หรือว่าจะออกยากหรือออกง่ายนะคะ เราจะสุ่มให้มันจนได้สกินถาวรกันไปเลยนี่นะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าราคากี่คัมภีร์หรือใช้กี่คูปองก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนเมจแครี่นะคะ คลิปนี้ก็จะมาเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมให้ท่านผู้ชมกันได้ดูนะคะ ว่าวงแหวนเวทนี้จะกี่คูปองได้สกินนะคะ หรือว่าออกยากหรือออกง่ายนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV ใหม่ๆก็จะมาคอยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่เก้านะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะอ่าก็มีทั้ง mage แล้วก็ carry นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าจะจัดจ้านกันแค่ไหนนะคะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกม แนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ มาตอนนี้เรามีอยู่ ห้าสิบ คัมภีร์นะ ไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นตัว Violet นะคะ เอ่อ สกินระดับ Limited นะ เห็นขายอยู่ที่ราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ไม่แน่ใจราคาประมาณนี้แหละ ตัวอเลเตอร์นี้นะ ก็เหมือนร้อย ร้อยห้าสิบเก้า คูปองมั้งไม่งั้นก็ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ ถัดมาแวนไฮก็ซึ่งราคาสกินอ่ะ มันจะเฉลี่ยอยู่ที่ อ่า สองร้อย คูปองนะคะ จนถึง สามร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นสกินระดับ limited สีส้มนะคะ อ่า แล้วก็จะมีตัวคาเปนี่ อันนี้ยังไม่มี อ่ะ ต่อไปเป็นไฮยานะคะ เหมือนได้กิจกรรมอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นกิจกรรมย้อนนะคะ ที่กิจกรรม login สกินฟรี ก็หนึ่งในนี้มันก็จะมีตัวที่เขาแบบสุ่มๆแจกฟรีนะคะ มีลอเรียวด้วย อ่ะ ก็จะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะ จอตึงๆก็จะมีแบบซานต้านะคะ ราคาก็ไม่น่าแพงนะ จะมีชิ้นส่วนแบบไวโอเลตอ่า แล้วก็มีเป็นเก็บดาวกระจายแรกนะคะ ซึ่งดาวกระจายที่ต้องใช้นะคะจะอยู่ที่ตรงนี้นะ ขั้นต่ำเลยนะก็คือ ห้า ชิ้นนะคะ โอเคค่ะ มา ห้า ชิ้นนะ แล้วก็แลก skin ใช้ สิบห้า นะคะ ไวโอใช้ ยี่สิบ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่มีคูปองลดราคานะคะ เอ้ย ใครที่ยังไม่มีคัมภีร์ขั้นสูงแบบลดราคาเราแนะนำให้มาซื้อตรงนี้นะคะ เป็น เจ็ดสิบห้า คูปองจะได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า คัมภีร์อ่ะ กดมาตรงลอตเตอรี่นะคะ มาเลยตรงวงแหวนเวท ซึ่งก่อนจะสุ่มทุกครั้งนะคะ ต้องแนะนำว่าให้ดูเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งดาวกระจายนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดแปดหนึ่ง นะคะ อ่า เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะคะว่า ห้า ครั้ง ห้า ครั้งเราจะได้เป็นอะไร เราจะได้ดาวกระจายที่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง หรือไม่นะคะ ไปวาดยันสั้นๆง่ายๆนะคะ จะได้เป็นอะไรเนี่ย ปรึ๊บ จะได้เป็น เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนทำไมมันออกง่ายจัง เราว่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนละ ตอนนี้เรามีดาวกระจายอยู่ทั้งหมด เก้าแฉกนะคะ โอเค เราไปลองสุ่มอีกรอบ ขออีกหกชิ้นได้ไหม ถ้าหกชิ้นก็คือ เราก็จะได้เป็น skin นะคะ หรือเขาอยากให้เราเติมวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ ก็ได้มาอีกสี่แฉกแล้วนะ ตอนนี้มีอยู่ สิบสาม ชิ้น อ่ะ กลายเป็นว่าเราใกล้จะได้ skin กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนช่วยกันตบมือนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะได้ skin กันแล้วนะ โอเค กดมาตรงวงแหวนเวทนะคะ ถ้าสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้กี่คูปองนะ สุ่มหนึ่งครั้งก็ สามสิบ นะคะ เราแนะนำว่าให้ไปซื้อคัมภีร์ที่ลดราคา เดี๋ยวเราขอทำการวาร์ปไปเติมคูปองก่อน ตอนนี้นะคะ เราก็ได้อยู่กันที่ตัวเกมไปเรียบร้อย ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะสุ่มจนได้ skin นะ เพราะว่างบน้อยนะคะ แต่ก็คือขอบคุณตัวเองนะคะที่ช่วยเก็บคัมภีร์อ่ะ กดซื้อไปนะคะ ตรงนี้เลย จะเป็นแพ็คที่คุ้มมากนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มทีละอันดีกว่านะ เพื่อประหยัดคัมภีร์ของเรานะคะ อ่ะ กดสุ่มไปนะคะ หนึ่งครั้ง ปรึ๊บ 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 จะได้เป็นอะไรนะ ออกยัง ออกหนึ่งชิ้นนะ อ่ะ ต่อไปสุ่มอีกหนึ่งครั้ง ต้องได้แล้วแหละ ต้องมายังครั้งสุดท้ายนะคะ ดาวกระจายอีกหนึ่งชิ้นเท่านั้นจะได้เป็น โอเคค่ะ โอ้ย ประหยัดคัมภีร์จริงๆนะคะ คลิปนี้ใช้ไปทั้งหมด ห้าสิบสอง คัมภีร์นะคะทุกคน รู้สึกว่าออกง่ายไหม หรือว่าคือเราไม่ได้เติมอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเรามีคัมภีร์อยู่แล้วนะ ห้าสิบสอง นะคะ คูณคัมภีร์ละหก เอ่อ หกคูปองประมาณนี้อ่ะ กดแลกเปลี่ยนไปนะคะ เราแนะนำนะคะว่าให้เลือกเป็นตัวแวนกับคาเปนี่นะคะ แล้วก็ซานต้า แต่เราจะแลกเป็นแวนแล้วกันนะ เพราะว่าเราไม่เราชอบแวน skin นี้มาก โอเค กดยืนยันไป อ๋อ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ คลิปนี้ก็เป็นคลิปถาวรคลิปแรกนะคะ ในรอบเดือนนี้นะ เพราะว่างบหมดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็หากใครชอบเรียนกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ราคานะคะแบบการันตีการันเตอร์นะคะ ที่ได้ อ่า อุ๊ยเกมมัน bug อะ เป็นลอตเตอรี่เอ่อวงแหวนเวทนะคะ อ่ะ วงแหวนเวทเมดแครี่นะคะอ่าคำวงแหวนเวทคัมภีร์นี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ สามร้อย คูปองนะคะ เราตีให้เลยนะว่าประมาณ สามร้อย คูปอง แต่เราใช้ไปทั้งหมด ห้าสิบสอง คัมภีร์อ่ะ มันจะอยู่ที่ราคา สามร้อยสิบสอง นะคะ ก็ถือว่าออกง่ายนะคะ โอเค ราคาไม่ได้แย่ประมาณ ตีให้กลมๆนะคะ ประมาณ สามร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบ นะคะ ขั้นต่ำก็น่าจะ สามร้อย ราคานี้นะคะ ได้สกินแน่นอน เออ ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปดูคัมภีร์ลดราคานะคะ หรือว่าอะไรประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็เช่นกดแชร์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า